หลายคนนะครับที่ทำขนมครกและสูตรขนมครกมักจะไม่เหลืองไม่สวยนะครับ ปัญหานี้มาจากเราใช้ไฟแรงเกินไปนะครับ มาครับเดี๋ยววันนี้ลุงตู่จะมาแนะนำให้นะครับว่าไฟที่ต้องใช้อ่อนประมาณไหนครับมาดูกัน มาตากล้องมาใกล้ๆขนมครกนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ย ตูดมันจะไม่เหลืองไม่สวยนะครับ ถ้าอยากให้ขนมครกเราเหลืองสวยนะครับ ต้องใช้ไฟอ่อนๆเพราะว่าหากว่าไฟแรงเกินไปเนี่ยขนมครกมันจะดูเกรียมๆไม่ไหม้นะครับ นี่ครับดูนะ ไฟที่ต้องการใช้คือแบบนี้ดูนะครับดู อันนี้แรงไปนะนี่แหละอันนี้แรงไปนะ นี่เราจะปรับให้เหลือประมาณนี้ครับ แค่นี้พอเห็นไหม นี่เห็นไหมครับไฟอ่อนประมาณนี้พอนะครับเห็นไหมตากล้องใกล้เห็นไหม นี่นะครับไฟอ่อนประมาณนี้นะครับ จะทำให้ขนมครกเราเหลืองสวยนะครับถ้าหากว่าอยากให้ขนมครกเราออกมาเหลืองสวยอย่าใช้ไฟแรงนะ และที่สำคัญครับก็คือ นี่ครับ ไฟวงในวงนี้เห็นไหมครับ ห้ามใช้โดยเด็ดขาดครับเพราะถ้าใช้ ถึงแม้ว่าจะใช้ไฟอ่อนครับ แต่ความร้อนของไฟมันก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ มันก็จะทำให้ขนมครกเราไม่เหลืองไม่สวยได้นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไฟที่ใช้คือไฟอ่อนขนมครกเราจะออกมาเหลืองสวยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้ขนมครกเราเหลืองสวยนะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ